สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่วงเย็นๆพาทุกท่านมาชมบรรยากาศ โอ้ลม ลมแรงครับข้างบน บรรยากาศที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ มีมีเรืออีกหนึ่งลำครับกำลังจะผ่านไป ลำนี้นะครับเพิ่งกลับลำเรียบร้อย ลำที่กำลังจะผ่านไปเป็น สายการเดินเรือของ SITC นะครับ เข้าเทียบท่าที่ท่าเรือชุด ชุด บี นะครับ รับตู้บาลาสี สีฟ้าขาวนะฮะสำหรับ เอกลักษณ์เรือลำนี้ และตอนท้ายตรงโน้นนะครับมีเรือ ทัก ประกบท้าย ส่งนะครับลำหัวเพิ่งผ่านไปเมื่อกี้ วิ่งอยู่กลางร่องน้ำ บรรยากาศตอน เย็นๆครับท่าเรือแหลมฉบัง โอ้ลม ถ้าเสียงลมเข้าขออภัยด้วยนะครับ ลมแรงครับข้างบน มุ่งตรงไปยังปากอ่าวแล้วฮะ โน่น ออกสามแยก เลี้ยวขวา จะไปสู่ อ่า ล่องน้ำกลางทะเลเลยนะครับแล้วก็มีเรืออีก อรอเข้าอีกหลายลำอยู่เหมือนกัน ตามคิวตามลำดับ ไปนะฮะ ก็จะมีนำร่อง เป็นคนไปรับเรือจาก ด้านนอกนะครับแล้วก็นำเข้ามายังร่องน้ำนะครับ สัญชาติฮ่องกงนะฮะลำลำนี้ พบกันลำต่อไป พรุ่งนี้นะครับเผื่อมีลำใหญ่ๆบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเข้ามา ช่วงนี้ยังไม่เห็น เจ้าแห่งท้องทะเลนะครับลำใหญ่ๆเข้ามา เจอกัน อี พี หน้าครับผม